เอาตัดกลับมาบุรีรัมย์มาใหม่ ไหลมาจังหวะนี้วิ่งเข้าหลอกอองทูยิงแล้วเรียบร้อย สามประตูต่อศูนย์ครับจากอองทู
อ่าเปลี่ยนตัวลงมาแล้วมีส่วนที่ช่วยทีมได้ถึงสองลูกครับลูกที่สองนะเป็นคนแอสซิสต์แต่คราวนี้จบสกอร์เองครับอองทูครับนักเตะเมียนมาครับ ทำประตูที่สามให้กับบุรีรัมย์ยูไนเต็ด ทิ้งห่างเป็น สามศูนย์ นะครับ เป็นประตูแรกของเจ้าตัวด้วยในฤดูกาลนี้ครับ
โอ้โหลงมาแล้วโดดเด่นมากครับอองทู ประตูแรกของเขาในฤดูกาลนี้ครับ แล้วยิงนี่แบบเฉียบขาดครับ
จังหวะที่เสียบอลหน้าบ้านตัวเองครับจิรวัฒน์โอ้โหจ่ายบอลลูกนี้ไม่ละเอียดครับไปส่งให้กับ สุภชัยใจเด็ดแล้ว แอสซิสต์คืนนะครับให้กับ ทางด้านอองทูครับ ยิงเสียบเสาแรกเฉียบคมครับ สามศูนย์
ยิงแบบ ไม่ต้องจับเลยครับแล้วเสียบเสาแรกเข้าไปครับ
อองทูนัดนี้ถือว่าเป็นการลงเล่นนัดที่สิบสองของเจ้าตัวนะครับให้กับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดในฤดูกาลนี้แต่ทั้งสิบสองเกมนั้นเป็นการลงมา ในฐานะตัวสำรองทั้งหมด นัดนี้มีสกอร์แล้วครับอองทู